สวัสดีค่ะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งบักบวบ เมื่อวานแม่น้อยเก็บให้หมู่เขาเจ้าถุงบักใหญ่ ว่าสิท่าให้คุณยายมาเอา คุณยายก็บ่ทันมาก็เลยให้มันสิแก่ก่อน นี่ตัวนี้กินบ่ทันก็แก่ไปพี่น้อง มันเป็นหมากดกๆเด้ บ้านเมืองแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะโลกแนวนี้ก็โอ้ยอยู่บ้าน ปลอดภัยสุด อยู่บ้านแล้วก็เฮ็ดรั้วเฮ็ดสวนนี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดจั่งใดไปไสมันก็ย้าน จักหมู่ย้านเพิ่นจักเราย้านเพิ่นละ ย้านกันเองซั้นแหล้วปลอดภัยไว้ดีที่สุดอยู่บ้าน นี่ค่ะก็เฮ็ดรั้วเฮ็ดสวนไปพี่น้องเอ้ย อันนี้เฮ็ดซุ้มติดกับบ้านเลยค่ะ พอยามมื้อเช้า มาเฮ็ดสวนเนี่ยก็ผูกเปลนั่ง อากาศเย็นเย็นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ปลูก บ่หลายอย่างเด้พี่น้องปลูก พอได้กิน พอได้ เบิ่งร่มเบิ่งเงาไปติค่ะซ่อนร่มซ่อนเงาไป ยามมื้อเช้าก็สิมีลมแหน่ กลางวันอ้าวอ้าวพี่น้องสงสัยฝนสิตกอีกบ่ อ้าวแรงหลาย ไปหาก็อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย อยู่นำรั้วนำสวนไป นี่ค่ะเริ่มมีลมมีหยังแหน่ แต่ว่าบ่ายบ่ายโอ้ยคันแม่นฝนบ่ตกก็อ้าวขนาด นี่ค่ะลมเย็นโซยโซย ฝั่งทางนั้นเขาเจ้าเกี่ยวข้าวนาแล้งแต่ว่าของแม่น้อยเกี่ยวแล้ว มื้อนี้ครบรอบปีหนึ่งค่ะพี่น้อง ปีหนึ่งที่ได้เอาต้นไม้ลงปลูก ต้นใดอั่น ไอ้ปลูกก่อน ปลูก ปลายเมษาเพิ่นก็สิใหญ่ ต้นใดที่แบบว่าเราก็บ่มันบ่แม่นปลูกมื้อเดียวโลดเนาะก็ปลูกไปเรื่อยเรื่อย ก็สิก็สิใหญ่นำก้นกันแต่ว่าก็ พูดถึงว่า เนี่ย พอปลูกปีหนึ่งก็ได้ชื่นชมส่ำนี้เนาะอันนี้ต้นสัก หลายเมตรเติบอยู่เดะพี่น้อง แต่ว่าม่วนทางลุ่มก็ ก็ค่อยค่อยปลูกเพราะว่า เอาไอ้ เราสั่งเราสั่งตออยู่ในเน็ตเนี่ยนะคะอยู่ใน Facebook เนี่ยเอามาเสียบแล้วก็พอมันใหญ่มันสูง ได้จักประมาณ จัก สามสิบสี่สิบเซนเราก็เอาลงปลูกเนาะ มันก็ค่อยค่อยใหญ่ ต้นใดเราสั่งเป็นต้นกล้ามาปลูกก่อนมันก็สิเนี่ยค่ะสูงประมาณนี้ นะสั่งมาต้นละสิบห้าบาท แต่ว่ามื้อเช้าลงมาถ่ายแล้วนะคะแต่เช้าๆพู้น แต่ว่ามันภาพมันก็ยามมื้อเช้าเนาะ อันนี้สายเติบละ เลยลงมาอีกรอบหนึ่ง เห็นอากาศเห็นเห็นลมโซยๆนะ <laughs> ก็เลยว่าโอ้ย เบิ่งบรรยากาศอีกจักหน่อยหนึ่งก่อนลมโซยๆมา อ่าปีหนึ่งแล้วขอบคุณนะคะที่ติดตาม ให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆค่ะ เนี่ยได้ฮ่มได้หยังแล้วเด้พี่น้อง เฮาลงมา เฮ็ดเวียกกลางเว็นแดดๆถ้าสมมุติว่าเราสิใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นเนาะก็ได้ฮ่มไม้แล้ว นะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ